กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านทุกทุกท่าน งวดที่แล้ว 665 เนาะค่ะ
เขียนไว้
เลขน้องสาว
แม่เขียนมาก็ได้ครับแม่
วันนี้ส่งเลขมาให้แล้วนะคะ เอฟซีกะเข้ามาแล้ว กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ทางช่องนำเด้อค่ะ ทางช่องก็นำเสนอเป็นแนวทาง งวดที่แล้วเพิ่นหมานสามตัว งวดนี้ก็มาตามคุณแม่
อย่ามันลืม
บ่
เขียนใส่กระดาษหน่อย
ความจำมันบ่มีเลย
มาถึงก็เขียนใส่กระดาษไว้เลย
เดี๋ยวลูกสิคัดลอกใหม่ดอก
มันลืมไหม
สวัสดีคุณแม่จ้า
ครับ สวัสดีครับคุณแม่
ค่ะ
เป็นยังไงวันนี้ไปขายของที่ไหนครับแม่
อุดหนุนแม่เลยเด้อ
วันนี้ไปขายของที่ไหน
มื้อนี้
นี่ไปบ้านนิคม
บ้านนิคม
โอ้ เกือบมาไม่ทันตัวนี้เนาะ
จ้ะ เราจะไปเชียงเลยเด้
ดียังมาทันเนาะแม่เนาะ
ไปเชียงเลยเด้
อืม
แม่น
ก็วันนี้ก็จะมาตามแนวทางเลขของคุณแม่นะครับ เป็นยังไงแม่ ก่อนที่เราจะได้ไปชมตัวเลขของน้องสาวนะครับ ต้องถามแม่กายก่อน แม่กายฝันดีไหมครับ
ก็เลยฝันว่าเขาเอาปืนมายิง
โอ้
ฝันว่าเขามายิง
เออ
ตาย
ยิงแม่เนี่ย
เด็กตาย
มา
ฝัน เด็กสิดับ
ฝันว่ามายิงแม่กายนี่แหละครับ
ฝันว่าเขามายิงเมื่อคืน
ตายเลย
ตาย
โอ้
โอ้โหคือกัน
นี่เป็นฝัน
แต่ว่าไปซื้อเลขมาแล้วบิลเลขเสียเด้บาดนี่ หาอ้อมเฮียนก็บ่เห็น
บัดสิได้เงิน
โอ้
หาจังได๋ก็บ่เห็นบาดบิลเลข หาอ้อมเฮียนอยู่นี่แหละเลขสูตร
ฝันเมื่อคืนนี้
แม่น ฝันเมื่อคืน ฝันว่าเขามายิง
เอ้า บ่แม่นเลขแม่เข้าแล้วบ่ ที่แรกปล่อยมา 67 กับ 97 ดิ
แม่น
เขายิงก็สิบ่เข้าหรอกบ่
ยิงเลือดอาบเต็มอยู่ ในความฝันนี่
อายุแม่เท่าไหร่ครับนี่
มัน 57 บ่ 56 บ่ 56 57 นี่ล่ะ
56 57
แม่น ย่างเข้า 50 56 นี่ล่ะ
ฮะ
ย่างเข้า 56
วันนี้อยู่ในล็อกพอดีเลยนะ
แม่น อยู่ในล็อกเขา เลข
56 ปี
ปีว่าเดือนกันยาบ้างนะ
อันนี้คืออะไรครับแม่
เลขสูตรน้องสาว
เลขสูตรของน้องสาว
แม่น
เขาส่งมาให้แม่เหรอครับ
เขาส่งมา เขาเขียนใส่กระดาษไว้ โตที่เบิ่งว่าหั่นล่ะ
โอ้
นี่แหละ
แล้วเราจะจับแบบไหนล่ะแม่ แบบนั้นน่ะ
จักสิจับแบบใดแล้ว เขาเจ้าจับเป็นก็แล้วก็สิจับตัว
อ๋อ แต่ว่าเขายังไม่จับมาให้เรา
บ่
เขาเอาสูตรมาให้ก่อน
เลย
เอาละ <laughs> เอาละทีเนี้ย จังใดเนาะ
เดี๋ยวรอเพิ่นจับก็ได้
เดี๋ยวให้ FC ดูใกล้ๆก่อนเนาะ
คือว่าได้เลขมาเบิ่งในล็อกมาค่ะ
มันเป็นเลขล็อกเหรอครับแม่
แม่น เลขล็อกเขา เขาเฮ็ดเอา มันล็อกได้ มันเลข มันล็อกได้ทุกงวด เนี่ย เลขมันล็อกมาให้
เขาบ่ทันได้จับให้
เดี๋ยวแม่ส่งมา
จ้ะ เขาบ่ทันได้จับเป็นตัว
นี่ก่อนแม่ อ๋อ เขาคือเขาให้ดูก่อน
ผู้มันเอาให้มันก็จับบ่เป็น
อ้าว
แต่ว่ามันนั่งเฮ็ดมาจังซี่ซื่อๆ แต่ว่ามันว่าให้จับเอง มันว่าจับเอาเองเด้อว่าซั่น
โอ้ ให้จับเอาเอง อืมคุณแม่
แม่สิจับเอง
ดีก็เอาความฝันแม่กายนี่ อยู่ในล็อกพอดีนี่เนาะ เดี๋ยวอันให้ FC ไปจับนำได้บ่นี่
อืมให้
แล้วสิเฮ็ดเป็นตารางให้
เออทำตารางให้ FC หน่อยเนาะเผื่อ
เพิ่นบ่ทัน ได้บ่น้องสาว
ก็นั่นล่ะเพิ่นส่งมาให้น่ะ
เพิ่นส่งมาแบบนี้
ส่งมาแบบนี้แต่ว่าให้จับเอาเพราะว่าจับบ่เป็น
อ้าย คือบ่ให้เพิ่นจับมาให้โลด
โอ้ยแล้วล่างตัวนึงจับเลขบ่เป็น
เอาเดี๋ยวเอารอบก่อนที่ออก665ใครจับให้แกครับ
อันนั้นจับเอาเอง
จับเอาเอง
แม่น <laughs> จับเอาเอง
จับทางตรงหรือว่าจับแนวนอนครับแม่
จับมันมาจังไดก็จับไปจังซั่นแหละจับไปตามมันมานี่ล่ะ
งวดว่าหันมันจับอันเลขจับอันนี้นะ
โอ้ ให้จับ
ไป นี่บ่
แนวนอนนะ
แม่น
จับมาทางนี้บ่
แนวนอนก็ได้แนวตั้ง
จับมา
โอ้เอา FC ถ้าเกิดใครรู้สูตรนี้ก็ลองไปจับเอานะครับ
529นี่บ่แม่
แม่น
630นี่บ่
แม่นนั่นล่ะเลขเขา
237 จังซี่บ่
แม่นแล้วแต่สิจับ
ขยายเลยเบิกทรัพย์
ขยายแล้วเนาะ
เฮาแบบว่าผู้จับได้ก็ได้จังซี่นะ
เออ โอ้
จับแนวนอนก็529แล้วก็630แล้วก็แนวตั้งนี่สิมีหางเดียวเลยนี่
ครับ
แม่น
237โอ้จับง่ายอยู่ตัวนี้
ว่า
จับเอาซั่นว่าจับเอาเด้อใหญ่
จับง่ายอยู่
237
ว่าซั่น
เขาบอกให้จับเอาเลย
เนาะพอเนาะ
แม่น
มันสิมาซ้ำนี่ซ้ำนี่สามหางแหม
นี่ ก็ 630 นี่
น่ามีเท่านี้ล่ะ
มีคำนี้
อืมมีสามหางเองเนาะแม่เนาะ
เลขเขามาส่ำนี้ แม่นมาสามหางเท่านี้
ถ้าเกิดเราจับแนวตั้งแนวนอนเนาะ
อืม
โอ้มาเป็นสูตรเลยนะครับ FC ครับ
เพราะว่าแนวนอนก็มีแค่สองหางแนวตั้งมีหางเดียว
ครับ
แต่แม่ฝันว่าตำรวจจับ
ฝันว่าเขายิง
บ่
ฝันว่าเขายิง
เมื่อคืนฝันว่าเขามายิง
โอ
แนวตั้ง้นี่คือ65ออกไปแล้วเหลือ90เหลือ237
90ได้เบิกทรัพย์ แนวตั้งนะยังไม่มีเลย90
90นำบ่แม่
งวดที่แล้วก็665กับ59นะครับ
อือฮึ
เจ็ดเรามีแล้วยังแต่ 90
โอ้ เขาเข้ามากี่งวดแล้วแม่
ว่าเพิ่นเขา
หาก็มีแล้ว
มาตลอดแต่ว่ามันหั้ง
อืม
มันว่ามันจับซื้อบ่เป็น
สองตัวก็ 37
สูตรเนี้ยนะ
27
แม่น มันจะมันเฮ็ดมาประจำนั่นล่ะมันเฮ็ดมาให้
โอ
อื้
เขาก็จะส่งสูตรนี้มาให้แม่
ม
แม่นเขาสิส่งเข้าโทรศัพท์มา
ตลอด ครับผม
อันนี้แม่ก็สิกดเบิ่งเอาอะนะ
อ๋อ
ของน้องสาวหล้า
อืมงวดที่แล้วเข้าสามตัว665เลยสูตรเขา
น้องสาวอยู่กรุงเทพ
ฮอดก็เขาของเขาฮอดอันบัดนี้มันเอาไปให้ลูกสาวมันซื้อลูกสาวผู้เพิ่นเฮ็ดงานน่ะ
ครับ
เทิงแบบว่าเพิ่นขายลอตเตอรี่นำหั้นนะ
โอ
อื้ ม
เขาขายลอตเตอรี่หลายแผงสามแผงสี่แผงพู้นล่ะของแกแกเป็นคนนั่นลอตเตอรี่นะ
ครับ
อืม
เขาก็เลยส่งสูตรมาให้แม่
แม่นเขาเลยส่งสูตรมาให้แบบว่ามันบอกว่าให้ยายไปจับเอา
อายุแม่ก็ตรงสูตรอยู่เดะล่ะ
ฮะ
57 ปี
แม่น
56 57 ปี
56 ปีเดือนที่แล้วเดือนกันยาวันที่25
อืม ก็ถือว่าก็ยังดีเนาะที่ท่านส่งมาให้เนาะ
จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวใกล้ๆวันลูกก็จะมาตามว่าคนที่เขาจับเนี่ยเขาจับได้ตัวไหนแม่ถามให้หน่อยนะครับนะ
เดี๋ยวจะถามให้แต่ว่าเดี๋ยวนี้โทรไป
ครับ
แต่ว่า
อยู่มันบ่รับ
โอ
เพราะว่าหยังว่าที่เขาไปขายลอตเตอรี่
้
อ
ครับผม
เพราะเขาสิบ่รับ
ืม
อื
ค่ะขอเบอร์แม่กายไว้แน่ชื่อเบอร์ได้บ่
ม
FC โทรมาขอเบิกทรัพย์
โอ้ยเบอร์อิหยังล่ะอ้วน
เอาเบอร์เดียวกันโลดเนาะกับพ่อโสเนาะซั่นน่ะ
เบอร์แม่ จำบ่ได้ดอก
โทรหาพ่อโสก็ได้อยู่นำกัน
ผู้ใดอยากได้คือสิบ่ได้ดอกเบอร์น่ะยากแล้วมืดตึ๊บ
<laughs> โทรหาพ่อโสก็ได้
ผู้ใดอยากได้คือสิบ่ได้นำดอกมืดตึ๊บ
ครับโทรหาพ่อโสเอาเนาะ
โทรหาพ่อโสก็ได้
เอายกดูหน่อยครับแม่อันนี้เป็นตารางเนาะ
จ้ะ
อืม
คือของน้องสาวผู้เพิ่นถือ665เนาะจ้ะ
แม่น
FC ไปจับดูแต่แม่กายจับออกให้แล้ววันนี้
ครับ
เดี๋ยวมื้อสุดท้ายเพิ่นสิจับให้เองโอ้เพิ่นส่งมาแต่โดนแล้วบ่แม่น
ส่งมามื้อก่อนบ่มันส่งมาเลยดังปิ๊งเอาผู้ใดมาส่งอิหยังเลยเปิดเบิ่งเห็นแต่รูปมันอยู่ในโทรศัพท์
อืม ครับ
อืมดังปิ้งเขาโลดติแม่
คันมันส่งมารูปมันสิดังขึ้นมาโลดรูปมันจะขึ้นมากอกโลดดอก
<laughs> เออ
คือเป็นเลขที่น้องสาวส่งมาให้นะครับเป็นเลขสูตรนะครับผมส่งมาให้แม่กายงวดที่แล้วก็665เลยนะครับงวดนี้
จ้ะ
การเงิน
3 ตัวก็มี529 630 237นะครับ
จ้ะ ฝันว่าทวนความฝันอีกแม่แม่
แล้วก็ฝันฝันว่าเขายิงฝันว่าเขามายิงคาเรือน
หลังจากได้เลข
อืม
คืนน่ะ
เอาลงก่อนก็ได้ครับแม่อืมยังไงนะครับฝันว่ายังไงครับแม่
ฝันว่าเขามายิงคาเรือนคืนน่ะยิงเอาสิตายจึงมายิงคนบาดที่นี่ฉันบ่ได้เฮ็ดหยังให้คือมายิงกูพะนะ
เออ
ในความฝันน่ะ
อืม
เขามายิงคืน
อืมมายิงที่ไหนครับ
เลือดอาบเต็มโต
โอ
อืมเป็นตาถู
ยิงอยู่เรือน
้
กแท้
โอ
มันว่าไปซื้อเลขถิ่มไว้แล้วว่าที่นี่บัดอิหยังวะจักไปถิ่มไสบิลเลขหาอ้อมเรือนอยู่
้ อืม
<laughs> อ้อมบิลเลขก็เสีย
<laughs>
จั่งว่าเว้ากับเจ้าของเลขเพิ่นว่าเสียก็บ่ยากดอกอ้ำว่าซั้นเพราะว่ามันมีโตหัวโศกมันอยู่ในนี้อยู่พะนะ
อืม อื
เพิ่นว่าน่ะ
ม ครับก็เป็นความฝันของคุณแม่นะครับวันนี้แล้วก็เลขสูตรของน้องสาว
จ้ะ
ในบางแบ่งปัน FC เนาะก็เป็นแนวทางนะครับผมแนวทางของแม่กายนะครับอืม
ค่ะ
แนวทางตัวเลขนะครับผม
ค่ะเพิ่นก็ขายลูกชิ้นเนาะจ้ะพ้อนำตลาดนัดก็อุดหนุนแหน่เด้อหรือสิเหมาโรงทานก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ติดต่อทางด้านพ่อโสก็ได้เนาะค่ะค่ะมื้อนี้ขอบคุณแม่กายหลายๆเด้อค่ะ
ครับ
จ้า
ครับขอบคุณครับแม่คร
ให้เป็น
ค่
ับ
แนวทางเนาะแม่เนาะชอบจั่งตามเนาะจ้า
ะ จ้า